ภาษาเพื่อการสื่อสารเรื่องที่ 4 นะคะ ก็คือ saying thank you นะคะ การกล่าวขอบคุณนั่นเองนะคะ saying thank you น้องรู้ใช่ไหมว่าการขอบคุณใช้คำอะไร thank you ใช่ไหมคะ ใช้เสมอเลยนี่นะคะคำแรกเลยนะคะคำแรกที่ลูกใช้อ่ะนี่ค่ะ thank you ขอบคุณค่ะนะคะ จริงๆแล้วคำว่านี้อันเนี้ยมันอ่านว่า thank นะ T H A N G thank แล้วก็ตัวนี้อ่านว่า you ใช่ไหมมันน่าจะอ่านว่า thank you ใช่ไหมลูกนะคะ แต่นะคะเราเชื่อมเสียงตัว K นะคะเชื่อมเสียงตัว K มาไว้กับคำหลัง มันก็เลยกลายเป็น K Y O U เขียวเขียวเขียวเป็นเขียว thank you นะคะโอเคนะคะหรือเราจะพูดสั้นๆว่า thanks ก็ได้นะคะ thanks ตัวนี้ก็แปลว่าขอบคุณก็ได้ หรือถ้าเป็นเพื่อนกันลูกก็แปลว่าขอบใจก็ได้นะคะ thanks ตัวนี้นะคะ many many แปลว่ามาก many thanks แปลว่าขอบคุณมาก ใช่ค่ะ หรือ thank you very much ก็แปลว่าขอบคุณมากเช่นกันนะคะ มีอีก มีอีกค่ะ มี thanks a lot คำว่า a lot ก็แปลว่ามากไงลูกนะคะ thanks a lot ขอบคุณมากนะคะ หรือมีอาจจะใช้คำว่า that's very kind of you นะคะ kind ตัวนี้แปลว่าใจดีใช่ไหมคะ That's very kind of you มันเป็นความใจดีของคุณมันความกรุณาของคุณนั่นเอง หรือ I'm very grateful คำว่า grateful ตัวนี้แปลว่าซาบซึ้งนะคะซาบซึ้งใจซาบซึ้งในบุญคุณนะคะ I'm very grateful ฉันซาบซึ้งจริงเลยนะคะ หรือคำนี้ค่ะ appreciate นะคะ แปลว่าซาบซึ้งเช่นกันค่ะ I appreciate it นะคะ ฉันรู้สึกซาบซึ้งจังเลย thank you ขอบคุณนะนะคะคราวนี้ค่ะ เวลาที่เพื่อนกล่าวขอบคุณเราเนี่ย เราจะไปเฉยๆ ก็ไม่น่าจะไพเราะเท่าไหร่นะคะ ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาเพื่อนขอบคุณมา เราก็ต้องกล่าวตอบไปว่า อืม ไม่เป็นไรหรอก อืม โอเคนะอืม อย่าพูดถึงมันเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษว่าอะไรคะหนึ่งค่ะ You are welcome เราก็จะย่อใช่ไหมคะ เป็น you're นะคะ You're welcome แปลว่าด้วยความยินดีเนาะนะคะ You're welcome ด้วยความยินดีเลยประมาณนี้นะคะ หรือ that's alright ไม่เป็นไรนะคะ My pleasure pleasure ตัวนี้ก็ยินดีนะ It's my pleasure เป็นความยินดีที่ฉันจะทำให้คุณนะคะ ก็ด้วยความยินดีก็ได้เนาะ pleasure นะคะ ด้วยความยินดี Not at all ก็แปลว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจ้ะนะคะ หรือ that's okay ก็โอเคจ้ะ ก็คือไม่เป็นไรเช่นกันนะคะ That's okay โอเคนะ No problem ตอนนี้แปลว่า problem แปลว่าปัญหาใช่ไหมคะ ไม่มีปัญหา แปลว่าทำให้ได้ไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูตัวอย่างบทสนทนาแล้วนะคะ บทสนทนาตัวนี้นะคะ ใช้คำว่า at the dining table นะคะ dining table แปลว่าโต๊ะรับประทานอาหารนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โต๊ะรับประทานอาหารนะคะใครคุยกับใครคะหนึ่งมุกค่ะ มุกคุยกับนิดสั้นๆเลย Pass me some salt นะคะ pass ตัวนี้แปลว่าผ่านใช่ไหมลูกส่งผ่านก็ได้นะคะ Pass me some salt ก็เลยแปลว่า salt แปลว่า เกลือ Pass me some salt แปลว่าส่งผ่านฉัน ส่งเกลือให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะบอกว่าส่งเกลือให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะนิดก็บอกว่า here you are นะคะ เวลาเราส่งอะไรให้ใครเราบอก here นี่จ้ะนะคะ here you are นี่จ้ะ นี่ครับ นี่ค่ะนะคะ นี่จ้านะคะ มุกก็บอกว่า thanks a lot ขอบใจมากนะนะคะขอบใจมากนะนิดก็บอกว่า it's my pleasure ด้วยความยินดี ไม่ได้หนักหนาอะไรเลยการส่งเกลือให้เนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ด้วยความยินดี <laughs> อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน situation คือ at the clothes shop นะคะ clothes shop ที่ร้านขายเสื้อผ้านะคะ สถานการณ์คือ ร้านขายเสื้อผ้านะคะ ที่ร้านขายเสื้อผ้า โอเคที่ร้านขายเสื้อผ้าค่ะใครคุยกับใครคะหนึ่งค่ะ seller นะคะ sell ขาย seller แปลว่าผู้ขายหรือคนขายกับแอนนะคะคุยกับแอนโอเค May I help you พนักงานขายทักลูกค้าก่อนนะคะว่า May I help you แปลว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ให้ฉันช่วยอะไรบ้างได้ประมาณนั้นนะคะ มีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ ให้ช่วยให้มีอะไรให้ช่วยไหมคะประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะเป็นผู้ชายมีอะไรช่วยไหมครับแอนบอกว่า sure แน่นอนค่ะ sure ตัวนี้แปลว่าแน่นอนนะคะ แน่นอนค่ะ I'm looking for look for แปลว่ามองหา I'm looking for t-shirts มองหาอะไรคะ มองหาซื้ออะไร ฉันกำลังหาซื้อเสื้อเชิ้ตสักตัวหนึ่งนะ เอ้ยไม่ใช่เสื้อเชิ้ตเสื้อยืดนะคะ T-shirt ก็คือเสื้อยืดนะลูกนะคะ ฉันจะมองหาเสื้อยืดสักตัวหนึ่งนะคะ seller บอกว่า this way please ค่ะ this way way แปลว่าทาง this way ทางนี้ค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ How about this pink one? How about แปลว่านำเสนอไงคะนำเสนอแล้วบอกว่า สีชมพูตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง How about this pink one หมายถึงว่าคุณชอบไหมอะไรเงี้ยค่ะ ยื่นสีชมพูมา How about this pink one? สีชมพูตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ แอนก็ I like it แอนบอกว่าฉันชอบนะ I like M size ตัวนี้นะคะ อะไรตัวนี้ would like นะคะ มาจาก would like แปลว่าฉันต้องการ ฉันต้องการไซส์อะไรลูก M size ก็คือไซส์ M. How much is it? How much ใช้ถามราคา ราคาเท่าไหร่คะนะคะ seller บอกว่า it's 290 บาทค่ะ 290 บาท 200 200 เท่าไหร่คะ 290 บาท But you get 10% discount ค่ะ 10% discount discount ตัวนี้แปลว่าส่วนลดนะคะ แต่คุณจะได้ส่วนลด 10%นะ แกรนก็บอกว่าแอนก็บอกว่า great แปลว่าอะไรคะลูกยี่ great แปลว่าเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยขอบคุณนะ โอเค here's the money here's the money แปลว่านี่จ้ะเงินนะคะ นี่เงินจ้านะคะ seller ก็บอกว่า thank you very much madam นะคะ ไม่ใช่หมาดำนะ <laughs> มาดามตัวนี้แทนคำว่าคุณผู้หญิงนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณผู้หญิงนะคะ thank you very much madam นะคะ ไม่ใช่หมาดำแอนก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะนะคะ หรือแปลว่าด้วยความยินดีค่ะนะคะ ด้วยคำว่า you're welcome ไม่เป็นไรจ้า ด้วยความยินดีจ้านะคะ ไปซื้อของก็ต้องจ่ายตังค์เนาะนะคะ แต่โดยมารยาทโดยเขาเรียกว่าความสุภาพเนี่ย คนขายก็บอก thank you very much madam ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาซื้อนะคะ แอนก็บอกว่า you're welcome ไม่เป็นไรค่ะนะคะ อันนี้เป็น step ที่ลูกต้องตอบเลย ไม่ใช่เพื่อนขอบคุณมาแล้วลูกจะเฉยๆ แล้วก็กลับไปไม่ได้นะคะ โอเค ค่ะ เรื่องที่ 4 จบไปแล้วไว้เจอกันคลิปที่ 5 ในเรื่องการพูดขอโทษนะคะ saying apologize โอเคค่ะ goodbye.